สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้สวัสดีคุณลูกค้านะคะ วันนี้คุณพี่ชื่อพี่อะไรนะคะ พี่นฤบลนะคะ วันนี้ได้มารับรถกับเรานะคะ กับเต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศนะคะ วันนี้พี่นฤบลมารับรถเป็น Toyota Hilux Vigo Double Cab คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะทำเองฟรีนะคะสำหรับพี่นฤบลนี่ทำอาชีพอะไรนะคะ เป็นพนักงานขับรถบรรทุกนะคะ ตอนนี้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ รวมค่าเที่ยวใช่ไหมเงินเดือนรวมค่าเที่ยวประมาณ 20,000 บาทนะคะ ก็มาออกรถกับเราได้เงินเดือนพี่อยู่เท่าไหร่คะพี่ ประมาณ 13,000 เนาะแล้วมีค่าเที่ยวด้วยนะคะ ทีมงานของเราเป็นไงบ้างคะดูแลดีไหมคะพี่เบิร์ด ดูแลดีเนาะแล้วก็หลังจากเซ็นสัญญานี่อนุมัติไวไหมคะ หลังจากเอกสารครบกี่วันทราบผลคะ
3 วัน
3 วันทราบผลเลยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เนาะ1 ถึง 3 วันทราบผลเลยนะคะ แล้วก็การดูแลของเราก็ ดูแลรถสวยไหมคะพี่ วันนี้นะคะได้รับนะคะโปรโมชั่น รับประกัน 6 ปีแสนกิโลกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงมอบให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการต่างๆอีกมากมายนะคะ มอบให้กับพี่ไปเลยนะคะนี่นะคะ เป็นและอันนี้เป็นเงินจองนะคะพี่รับอันนี้เลย เงินจอง 1,000 บาทจองไว้ 1,000 ใช่ไหมคะ อันนี้หนูคืนให้เลยนะคะ แล้วก็ขอรับ 9 บาทด้วย
เป็นดาว
เอาให้ 10 บาทเลยเดี๋ยวทอนให้นะคะ เรามาชมรถรอบๆคันนะคะ ความสวยของรถนะคะ วันออกรถจะสวยมากเลยนะคะ วันมาดูว่าสวยแล้วนะคะ แต่วันรับรถจะสวยยิ่งกว่าอีกนะคะ เพราะว่าเราจะดูแลให้ทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่างนะคะ เช็คให้หมดเลยนะคะ สี แล้วก็ขัดซักทำความสะอาดให้หมดรอบคันเลยนะคะ อยากให้พี่ทั้งสองท่านฝากอะไรถึงแฟนเพจนิดนึงนะคะ
มาก
เขินเขินเขินลูกค้าเขินเป็นยังไงคะอยากให้แบบคิดว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำคนออกกับเราอีกไหมคะ
เขินเร็ว
อยากแนะนำเนาะเพราะว่าที่เราดูแลเป็นยังไงบ้างพี่ ดีมากเลย ลูกค้าจะเขินนิดนึงนะคะวันนี้นะคะใครนะคะสนใจนะคะ
เขิน
อยากจะออกรถกับเต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศนะคะ เพราะเราช่วยเหลือคนจนจริง ๆนะคะ พี่ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ออกรถกับเราได้นะคะสำหรับพี่เขานะคะ พนักงานขับรถนะคะ ก็ออกรถกับเราได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจรีบฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลยนะคะ ค่ะ